เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุดินค่ะมังกร พฤษภกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 21 ถึง 30 เมษายนนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ เริ่มกันที่ part คนโสดนะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้างคะคนโสดสามดาบมาเลย Judgment Hermit มันคุณจะได้ข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคนในใจคุณ หรือคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ หรือคนที่คุณอาจจะแอบรักแอบชอบคือคนโสดที่ใจไม่ว่าง ใจมีใครอยู่อะไรอย่างเงี้ย ได้ข่าวบางอย่างจากคนคนนี้ อาจจะทำให้คุณรู้สึกดิ่งดาว หรือว่ารู้สึกเฟลเฟลสักหน่อยนะคะ แต่มองว่า คือในช่วงเนี้ย คุณรู้สึกว่าพอได้รับอะไรแบบนี้เข้ามาได้รับข่าวจากคนคนนี้ จากที่คุณเคยคิดถึงเขา อยากจะคุยกับเขา อยากจะสื่อสาร อยากจะเข้าใกล้ อยากจะเข้าหา มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณชอบคนคนนี้ไปได้ยังไง คุณรู้สึกกับคนคนนี้แบบดีๆ ไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณอยากจะย้อนกลับมาอยู่กับตัวเอง คิดแล้วก็ทบทวนอะไรบางอย่าง คุณน่าจะที่ผ่านมานะ คุณอาจจะนึกถึงเขามากกว่าตัวเองไปสักหน่อย เหมือนวันนี้คุณได้มีสติขึ้นมา คุณอยากร้องไห้ คุณอยากเสียใจ คุณเสียใจให้เต็มที่ แล้วพรุ่งนี้ค่อยลุกขึ้นมา เริ่มต้นใหม่ ออกมามองดวงอาทิตย์ที่สดใสแจ่มใสข้างหน้านั่นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อาจจะเคยทำให้คุณรู้สึกว่าความรักที่ให้ไปมันไม่มีค่าจริงแล้วไม่ใช่ เราแค่ให้ผิดคนเท่านั้นเองนะคะ ส่วนคนใหม่ๆ ยากที่จะเข้ามาค่ะ เพราะว่าคุณไม่เปิด คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากยุ่งอะไรกับใคร คุณไม่อยากปฏิสัมพันธ์อะไรกับใคร คุณอยากอยู่กับตัวเองนะคะ โอเค สถานการณ์คนคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ความรักนะ ต่างชาติเด่นมาก ต่างชาติเด่นมากนะตัวเขา ธาตุไฟก็เด่นมากเหมือนกันตัวเขา คุณกับเขาจะไฟเหมือนกันนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ความรักของเขาจะเป็นลักษณะของการสับรางค่ะ ก็คือเก่าไปใหม่มา อันนี้จบเริ่มใหม่ คือมีเหมือนจะสำรองเอาไว้แล้วนะคะ การสื่อสารครั้งนี้ถามว่าเป็นยังไง มันก็ทำให้เขารู้สึกแย่เหมือนกัน แต่มันก็เป็นการตัดจบ เขาไม่ได้ฟูมฟายอะไรนะ เหมือนแบบโอเค ภารกิจเสร็จสิ้นอะไรประมาณนี้ อาจจะฟังดูใจร้ายไปสักนิดนึง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นสถานการณ์ความรักของเขา ไม่รู้หรอกว่าตอนที่เขาจะรู้สึกพูดรู้สึกเสียใจอะไรยังไง ใดๆก็ตาม แต่ว่าจากสถานการณ์ของเขาเหมือนเป็นฟีลแบบว่าโล่งแล้วฉันก็ได้ก้าวต่อ ฉันก็ไปแบบว้าวซ่าอะไรกับชีวิตของฉันอะไรแบบเนี้ย คือเขาจะเป็นสายแบบ ไม่มีหนึ่ง จะมีสอง จะมีสำรอง จะสลับไปสลับมา เดี๋ยวเขามีใหม่ ใหม่คนนี้ก็คิดว่ามั่นใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วก็จะมีอีก มาเป็นสำรองอะไรของเขาแบบนี้ ประมาณนี้ จากสถานการณ์ความรักในฝั่งของเขานะคะ ทีนี้3ใบสำหรับคนโสดธาตุดินค่ะ ช่วงนี้คือการอยู่กับตัวเองของขวัญที่ดีที่สุด คุณให้เขามาเยอะแล้ว มากๆเลยก็คือความรู้สึกรักที่คุณมีให้กับคนคนนี้ ครั้งนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ ที่คุณจะให้ของขวัญกับตัวคุณเองบ้าง ออกไปทำอะไรที่คุณอยากจะทำ อย่างเช่นไปเที่ยว นะคะ ไปเที่ยวไปผจญภัย หรือทำในสิ่งที่คุณมี passion การนั่งสมาธิหรือการอยู่กับตัวเองเนี่ย คุณจะได้รับคำตอบ 1 คือการเยียวยา 2 คือคุณได้รู้ว่า inner peace ข้างในของคุณต้องการอะไร และ 2 เลยก็คือให้รางวัลตัวเองค่ะ ให้ของขวัญกับตัวเองบ้างนะคะ และช่วงจังหวะนี้ อย่างที่บอก เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะให้ตัวเองนะคะ ทีนี้ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไง ให้ร่วงออกมา 3 ดาบ คิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Tower บางคนจบแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เพิ่งจบ เพิ่งตัดจบอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ให้ทันตั้งตัวเลย เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ เขารู้ตัวทุกสิ่งทุกอย่างว่าคุณเสียใจ เกี่ยวกับเขา คุณรักเขามากเขารู้ แต่ทุกอย่างมันถึงจุดที่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะเบื่อแล้ว หรือเขาอาจจะมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่ มันจะต้องแบบ แตกหักถึงจุดที่ต้องแบบไปแบบจริงๆอ่ะ นะคะ นี่คือความรู้สึกของเขาคือจบแบบไม่ จะว่าไร้เยื่อใยไหมก็ประมาณนั้น เป็นการตัดแบบตัดจบเลยนะคะ เคลียร์จบในครั้งนี้ แล้วก็หวังว่าอาจจะไม่มีการสื่อสารอะไร ใดๆบนโซเชียลมีเดียหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้มันจบไป เขาก็ยังมาดูคุณอยู่บ้างนะ ดูคุณทำไมอ่ะ ในโซเชียล เขาอยากรู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า คุณยังกอดเก็บเกี่ยวกับเขาหรือคิดถึงเขาอยู่ไหม คนนี้จะเป็น feel แบบ <coughs> narcissist อะ ก็คืออยากให้ทุกคนมารัก แต่ถามว่ารักใครไหมก็ไม่นะคะ ส่วนคุณ คิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเขาคนนี้ ควีนถ้วยนะคะ จากก่อนหน้านี้ที่คุณอยากจะคุยกับเขา หรือจากจุดที่มีการสื่อสารกันในครั้งนี้ <coughs> ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน แต่คุณแอบรู้สึกสับสนนิดนึง ว่าเขาดูมีท่าทีที่เสียใจ แต่ทำไมถึงไปจากฉันอะไรแบบเนี้ย คือเขาก็วางอันนี้เป็นไง วางการแสดงอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะเป็นดูสิ จากความรู้สึกที่มีก็คือไม่มีเยื่อใยอ่ะ จะอยากรู้สึกว่าคุณรักเขา ปูทางมาให้ตัวเองดูดีอะไรเงี้ย ประมาณนั้น แต่เดี๋ยวคุณก็ทำใจได้ค่ะ เดี๋ยวคุณก็สามารถที่จะ move on ได้นะคะ อย่างที่ไพ่บอกว่าให้ของขวัญ ให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำนะ คนโสด The Fool ค่ะ ปลดปล่อยค่ะ ไพ่ Adventure ขึ้นมาอีกแล้ว เหมือนไพ่อยากให้คุณออกไปเที่ยว ออกไปทำตาม passion ที่คุณมี ออกไปกับเพื่อนฝูงนะคะ ไพ่เพื่อนขึ้นมา เพื่อนและคนรอบข้างพร้อม support คุณ พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้คุณ นี่คือการหลุดพ้นแบบแท้ true แท้จริงนะคะ มั่นใจเข้าไว้ค่ะ ควีนดา มั่นใจเข้าไว้ เขาตัดเราแบบไร้เยื่อใยไม่แคร์ในรูปแบบนั้น เราก็ไม่จำเป็นต้องไปแคร์เขาแล้ว Pay attention to the red flag คนคนนี้ red flag มากๆ คุณอาจจะมีเคมีสูงมากๆ เกี่ยวกับคนคนนี้มีแรงดึงดูดสูงมากๆ หรือบางคนอาจจะคิดว่าเขาอาจจะเป็นคู่คุณมาก่อน ก่อนที่คุณจะโสดอ่ะ คุณอยู่กับคนคนนี้ แต่คนคนนี้เต็มไปด้วย red flag นะคะ ธงแดงฉ่ำๆ สำหรับนี้ว่ายังไง อุ๊ย ขึ้นคล้ายๆอีกธาตุหนึ่งเลยอ่ะ ก็คือให้มันจบไป พรุ่งนี้คือวันใหม่ สิ่งใหม่ๆอยู่ข้างหน้า สิ่งดีๆอยู่ข้างหน้า อะไรไม่ดีก็ทิ้งมันเอาไว้ข้างหลังนะคะ พรุ่งนี้ก็คือวันใหม่แล้วนะ อะไรบ้างล่ะที่คุณรู้สึกว่า คุณจะสามารถส่งไอ้ปัญหาพวกนี้ไปที่ไหนได้บ้าง คุณเขียน คุณขยำทิ้งเขียน ความรู้สึกที่คุณเจ็บแค้นเคืองโกรธเสียใจ แล้วขยำทิ้งอันนั้นแหละ คือเหมือนกับว่าให้คุณปลดแอก ปลดล็อกไอ้สิ่งที่มันมีปัญหาอยู่ในใจออกไป มันไม่แปลกหรอกที่คุณจะสงสัยเกี่ยวกับคนคนนี้ ว่าคุณควรจะบล็อก คุณควรจะทำไง มันไม่แปลก แต่สิ่งที่ควรจะทำมากที่สุดก็คือการปลดปล่อยตัวเองออกมา ออกไปเจอเพื่อนฝูงออกไปทำอะไรที่เป็น passion ของคุณนะคะ โอเค คลิปคนโสดธาตุดินก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดิน สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง Death Knight เหรียญ เจ็ดดาบ โอเค บางคนเพิ่งตัดจบ เพิ่งจบ แล้วมีใหม่เข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่คุณก็ไม่ค่อยจะไว้วางใจคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในช่วงนี้สักเท่าไหร่ คุณรู้สึกว่าทรงเขาอะมันดู ไม่น่าจะโสด คือประมาณว่าคนสไตล์นี้ยังโสด ได้เหรอ ดูน่าจะมีแฟนหรือเปล่า น่าจะมีคนเข้าหาเยอะเพราะทรงเขาดีมากนะคะ ดูภูมิฐาน ดูเป็นผู้ใหญ่ แล้วคุณเองก็ keep cool ใน way ของคุณเหมือนกัน คุณไม่ต้องการที่จะทำให้คนคนนี้รู้หรือเดาทางออก ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ รู้สึกยังไง คุณพยายามที่จะ ทำตัวเป็น mystery นะคะ เป็นแบบว่า silent silent energy นะคะ dark อะไรนะ black cat energy อะไรต่างๆ ใดๆก็ตามนะคะ เพราะว่าคุณไม่ไว้วางใจ สนใจไหมสนใจเปิดไหมเปิด แต่ว่าก็เช็คกันสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อยากจะเช็คสักหน่อย คุณไม่อยากที่จะ จบแบบนั้นเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ส่วนคนคนนี้นะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง คนใหม่คนนี้ สองดาบ Hermit แปดไม้ หนึ่งถ้วย เขาอาจจะมี choice เข้ามาบ้างนะ อาจจะมี choice เข้ามาบ้าง แต่หลักๆ แล้วว่า ถ้าไม่ได้ชอบจริง ๆ หรือไม่ได้มีใครทำให้หวั่นไหวจริง ๆ เขาก็ไม่ได้สนใจ ประเด็นคือคุณน่ะทำให้เขารู้สึกสนใจคุณ เขาจะเป็น feel รักสันโดษ ด้วยซ้ำ รักสันโดษ introvert เป็นแบบคนนิ่งๆ นิ่งๆ เลยอาจจะดู cool ๆเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้สนใจหรือโฟกัสเรื่องความรักขนาดนั้น หลักๆโฟกัส ในเรื่องการงานนะคะธาตุน้ำเด่นมากนะ ตัวเขาคนนี้นะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือเป็นคนที่ผิวไม่ได้ขาวนะคะ อาจจะเป็นผิว น้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยหุ่นก็ไม่ได้ผอมนะ อาจจะมีนะมีนวลสักนิดนึงทรวดทรงองค์เอวค่อนข้างดีถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ทรงเขาดีค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไป สามใบ สามใบให้กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดิน Family เครียด คุณกลัวว่าคนคนนี้ เขาจะมีครอบครัวแล้วหรือเปล่า คุณกลัวมากเลยอ่ะ คุณเครียด คุณเครียด นะคะ คุณเครียด บางคนอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะต้องเร่งทำบุญสักหน่อย นะคะ หรือพยายามที่จะ หรือคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีพลังงานดีๆอ่ะ มีพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ในพลังงานดีตรงนี้คุณก็มีความกลัวเหมือนกัน นะคะ กลัวว่าเขาจะมีแฟนแล้ว อะไรเงี้ย เพราะเราไม่สะดวก ที่จำเป็นมือที่สามนะคะ ทีนี้ขอดูว่าฝั่งเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ สามเหรียญ เขาไม่เร่งรีบนะ เขาไม่ได้เร่งรีบ เปิดเป็น feel เพื่อน เป็น feel แบบคนรู้จัก เป็น feel ค่อยๆคุยกันไป แต่มันไม่ใช่เป็น feel จีบไปเลยนะ ไม่ได้รู้สึกถาโถมในความรู้สึกว่าหุ้ยหลั่งไหลคลั่งไคล้ชอบมากกรี๊ดอะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่เป็น feel ว่า โอเค เราคุยกัน เราทำความรู้จักกันไป เขาโลกส่วนตัวสูงมาก ส่วนตัวสูงมาก ไม่ค่อยชอบให้ใครเข้ามาจุกจิกอะไรวุ่นวายในชีวิตเขาเยอะ ฉะนั้นเขาอาจจะเป็น feel ว่ามีกำแพง แต่มันไม่ใช่กำแพงของการกีดกันคุณนะ แต่ว่าเป็นกำแพงของความแบบว่า ไม่ค่อยที่จะอะไรกับใครเยอะอะถ้าหลักๆเลย ถ้าคุณชอบสนใจคุณต้องเข้าหาเขาเป็นหลักๆหน่อย การเข้าหาของเขาก็เป็นการชวนคุยทั่วไปทำความรู้จักนะคะ ถ้าคุณต้องการ advance คุณก็ต้อง take action เยอะสักนิดหนึ่ง ชวนคุยอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ หนึ่งถ้วย คุณกลัวว่าเขาจะเป็นคนเจ้าชู้อะ คุณดูทรงแล้วเขาจะเป็นคนเจ้าชู้แบบนิ่งๆขรึมๆสุขุม เจ้าชู้แบบไร้ลึก แต่คุณชอบไหมชอบนะ คุณอยากรู้จักเขา ยิ่งรู้จักก็ยิ่งอยากรู้จัก ยิ่งรู้จักยิ่งชอบ รู้สึกดี แต่จะไม่ได้แบบคลั่งรักเขาขนาดนั้น แต่ก็คือเป็นความรู้สึกดีอะ อยากจะเจอเขา อยากจะใช้เวลากับเขาให้มากขึ้นอะไรแบบนี้ ทีนี้ บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดิน 5 ดาบ ในที่นี้นะคะ ไพ่บอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสที่คนที่เพิ่งจบไปเนี่ย คนคุยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เพิ่งจบไปนะคะ มีโอกาสอยากที่จะกลับมาสื่อสารพูดคุยกับคุณ อีกครั้งหนึ่ง หรือขอโอกาส ในขณะเดียวกันคนคนนี้นะคะ เหมือนไพ่บอกว่าอยากรักไม่ต้องกลัวคำว่าเสียใจอ่ะ มันมีอะไรแบบนี้เด้งขึ้นมาในหัวนะคะ คุณไม่ต้องกังวลที่จะเสียใจ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความชัดเจน พอสมควร มีความมั่นคงในความรู้สึกพอสมควร รวมไปถึงการมั่นคงทางการเงินการงานด้วยนะคะ เรียนรู้ไปก่อนค่ะ ไม่เร่งรีบนะคะ ไม่เร่งรีบนั่นก็คือไม่เร่งรีบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทำความรู้จักกันไป ช้าๆ ชิวๆ นะคะ Engagement Deception ขอขยาย Deception นิดนึงคือคุณน่าจะมีตัวเลือกเข้ามาอีกอะในการคาดหวังในการ commitment ในอนาคตกับคนคนนี้ถ้าคุยผ่านกันไปสัก 3 เดือนแล้วอาจจะอยาก commitment เกิดขึ้น หรืออยากจะมีความสนิทชิดเชื้อในช่วงนั้นอะอาจจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามานะคะ เลยทำให้ ยึกยักในเรื่องของการที่จะ คบเป็นแฟนนะคะ แล้วมองว่าคุณกับเขาจะมีการ take action การพูดคุยที่มีความสนิทสนมมากขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ โอเค part ของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับ part คนมีคู่นะคะ มาดูกันเลยว่าไพ่จะว่าอย่างไง ให้สลับกันได้ระหว่าง position ของคุณและตัวเขานะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะ The Fool ธาตุดิน The Fool สามไม้ สามดาบ ช่วงนี้จะปล่อยๆกันสักหน่อย คือจะมีจังหวะที่คุณใช้ชีวิตของคุณ เขาใช้ชีวิตของเขาอาจจะไม่ได้มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้หรอก แต่พอเริ่มแบบเขาเริ่มชิลมากขึ้น เราก็รู้สึกว่า เรามองว่าเขาเริ่มชิลมากขึ้นเนี่ย เรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจเราแล้วอะ เริ่มไม่ดีแล้ว ถ้าไม่ค่อยจะดีละ ตอบก็ช้านะคะ หรือจะคุยอะไร จะนัดหมายอะไรก็เลื่อนบ้างช้าบ้าง คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มกลัวแล้ว คุณเริ่มกังวลแล้วอะ ว่าเขากำลังทำอะไรหรือเปล่า เขามีอะไรที่เราไม่รู้ไหม มีอะไรปกปิดหรือปิดบังไหม เราเริ่มกลัว เราเริ่มหวาดระแวง เราเริ่มแพนิคเบาๆนะคะ แต่ สิ้นเดือนจบสวยค่ะ เหมือนว่าจะได้มีการเคลียร์ใจอะไรกัน แล้วคุณก็เริ่มรู้สึกโอเค happy มากขึ้น เข้าใจเขามากขึ้น นะคะ ความรักเข้าอกเข้าใจกันในช่วงสิ้นเดือน นะคะ ตัวเขาล่ะคะ สถานการณ์ความรัก Hermit 8เหรียญ 9ดาบ 10ถ้วย ทุกวันนี้เขาตั้งใจอยู่ค่ะ ไอ้ที่เขาเงียบๆนิ่งๆไปเนี่ย เขาก็อยู่กับตัวเขาเองนะ อยู่กับตัวเองนะคะ นั่งสมาธิบ้างหรือทำอะไรที่แบบว่าเงียบๆสงบสบายๆ ไม่ค่อยที่จะไปอะไรกับใครสักเท่าไหร่ บวกกับว่าอาจจะเครียดเรื่องงาน หรือเครียดเรื่องเงิน หรือในเรื่องของการลงทุนทำอะไรสักอย่าง ก็มีเรื่องที่เครียดๆส่วนตัว ซึ่งอาจจะทำให้ไม่ได้โฟกัสคุณสักเท่าไหร่ เพราะโฟกัสเรื่องปัญหานี้อยู่ แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ เห็นไหม เขาก็ยัง happy กับคุณยังรักคุณ ก็อยากที่จะเติมเต็มแล้วเหมือนกับว่า โอเค คุณมีการ take action reach out เข้ามาอยากจะพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ย โอเค เขาก็เลยแบบ โอเค get เข้าใจก็ใช้เวลากับคุณก็แบ่ง feel นั้นมา แบ่งช่วงเวลาที่จะเครียดและช่วงเวลาที่จะ รับพลังงานดีๆจากคุณ รับพลังงานบวก รับพลังงานของความรัก กำลังใจจากฝั่งของคุณนั่นเองนะคะ สำหรับ3ใบให้กับคนมีคู่ค่ะ3ใบให้กับคนมีคู่ commitment ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตัวติดกันไม่ค่อยได้คลั่งรักกัน คุณเลยกลัวว่าเขาเนี่ยจะยังเห็นเราสนใจหรือสำคัญอยู่ไหมนะคะเราแอบตึงกับความกังวลนี้หลังจากที่เราเพิ่งมาโฟกัสว่า เรานิ่งกันมากจนเกินไปหรือเขาเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากเขาก็ยังรักยังแคร์คุณอยู่นะคะ ทีนี้ความคิดความรู้สึกมาเจาะลึกกันสิ เจาะลึกกันสิว่าความคิดความรู้สึกเขาเป็นยังไงต่อคุณบ้างนะคะ8ไม้เท้า เด็กดาบ Justice เขาว่าชัดเจนนะ เขาก็ชัดเจนเขาเองก็กังวลเหมือนกันเขาไม่อยากเอาปัญหาของเขาให้กับคุณ ไม่อยาก รู้สึกว่าเอาพลังงานไม่ดีไปให้กับคุณเขาอยากที่จะเป็นผู้ที่ independent ดูแลตัวเองได้จัดการปัญหาส่วนตัวจัดการทุกอย่างเรื่องตัวเองได้นะคะปัญหานี้มันเป็นปัญหาของเขาและเขาก็ พยายามจะมองว่า ถ้าคุณแฮปปี้ดีก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่า คุณอาจจะมีความน้อยใจหรือกังวลในความสัมพันธ์โอเคเขาก็พร้อมที่จะเคลียร์ให้กับคุณเขาอยากจะทำทุกอย่างให้แฟร์ ให้แฟร์กับคุณให้มันชัดเจนให้มันแบบ ให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ถูกเอาเปรียบใดๆในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย รักคุณมากนะเนี่ย โอเค คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณไม่ชอบเลยอ่ะห่างเกินไปอ่ะ คุณไม่ชอบการรออ่ะคุณไม่ชอบการรอว่าตอบข้อความช้า จะมาเจอกันก็ไม่ค่อยจะว่ามาเจอคุณเครียดนะคะคุณแบบคุณกังวลคุณกลัวว่าคุณจะเสียเขาไปหรือเขาไม่รักคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณนอยอยู่ในใจแค่นั้นเลยแต่คุณก็รักเขามาก ไม่มีอะไรมากค่ะ ไม่มีอะไรมาก บทสรุปนะคะ และไพ่แนะนำสำหรับคนมีคู่ธาตุดิน Judgment Inner Calling เขามีบางอย่างที่ปกปิดเราไว้เขาไม่อยากจะบอกเราอย่างที่บอกเลยมันคือเรื่องปัญหาส่วนตัวเขาปัญหาการลงทุนการงานและก็การเงินนะคะสักอย่างหนึ่งในนั้นหรืออาจจะทั้งหมดทั้ง3นะคะแต่ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยสิ้นเดือนไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวก็ได้ใช้เวลาแล้วก็มาปรับความเข้าใจความสัมพันธ์ happy ending happy หวือหวาลันลาเหมือนเดิมนะคะส่วนปัญหาส่วนตัวของเขานั้นเคลียร์ไหมไม่รู้นะคะเพราะเราดูเฉพาะความรักในจุดนี้นะ Divine Masculine คนคนนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง <coughs> แล้วเขาเป็นผู้ชาย คุณเจอกับคนที่มีพลังงาน Divine Masculine นะคะ พลังงานความเป็นผู้ชาย ที่เข้าใจโลก แล้วก็รู้วิธีการ take care ผู้หญิง <coughs> บางคนเนี่ย ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะ <coughs> เหมือนมีอะไรติดคอ ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีความแตกต่างนะ แต่ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาว่ามันมีความเข้ากันได้นะคะ เข้ากันได้ แล้วก็มี energy ของความน่ารัก ความสดใสในความสัมพันธ์น่ะ แทบจะไม่ได้หมองอะไรเลย นอกจากว่า มันเป็นช่วงเวลาที่โอเค บางคนมันก็มีปัญหาบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้กระทบกับความสัมพันธ์ของคุณอะไรขนาดนั้น โดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะแฮปปี้ โดยเฉพาะสิ้นเดือน นะคะ โอเค คลิปของชาวธาตุดินก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ